นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วหน้าตาลาบหมูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมล่ะเพื่อนๆ เนี่ยมันจะแห้งๆ เพราะว่าไม่ชอบที่มันมีน้ำ ชอบเป็นแบบนี้ ทำเสร็จแล้ว ซื้อหมูมาจากโลตัส ตับก็ลวกเรียบร้อย ไม่ต้องแข็งไหมถ้ามันแข็งมัน เนี่ยดู จับดู จับดูนิ่มๆนี่ไป มันก็จะเป็นคล้ายๆตับหวานนะ เนี่ย นี่ ตอน ตอนที่เราหมักตับนะคะ หมักใส่แป้งมันแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หมักไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เอามาลวก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็มาใส่ แล้วตับก็จะไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็จะไม่มีกลิ่นแบบ กลิ่นตับอะไม่คาวเลยนะคะ อร่อย แบบจะไม่มีกลิ่นตับ จะไม่มีกลิ่นเลือดตับอะไรเลย คนที่ไม่ชอบกินตับอะ เรา เราคนหนึ่งไม่ชอบกินตับ พอเรามาทำสูตรนี้ สูตรที่เราเอาไปขายโจ๊กเรามาทำ อืมเนี่ย อร่อยค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ เข้ามาถามดูได้จ้า มาค่ะเพื่อนๆมาเอาจานมาเร็วๆ จะตักให้กิน นี่ดูดูดู ดูดู ให้กินไหม ไม่ชอบใส่น้ำ รวนหมูเราไม่ต้องไปใส่น้ำนะ ถ้าใส่น้ำแล้วมัน มันไม่อร่อย เนี่ยเราชอบแห้งๆเห็นไหมดูตับเขา โอเคค่ะเพื่อนๆ มา มากินด้วยกันนะ วันนี้อาหารเที่ยงค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ที่กดเป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเลย ทุกคนน่ารักมากจ้า